สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
พี่แอร์ค่ะ แล้วก็น้องอิคคิวสวัสดีครับก่อน
เอ สวัสดีครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ วันนี้เราจะมา
ค้นหาสัตว์ในน้ำแข็งนั่นเองไง่
นี
นี่ ในน้ำแข็งจะมีสัตว์ต่างๆนะ
กระต่าย
นี่มีทั้ง ไดโนเสาร์ม้าแล้วก็ไดโนเสาร์บินได้
มีทั้งสัตว์ที่อยู่แบบยุคดึกดำบรรพ์แล้วก็อยู่ในปัจจุบันนี้ด้วยนะ
แล้ว ใช่
ดูสิ
เนี่ยเราจำลองฮะจำลองสมัยก่อนนะครับ
นี่
จะเห็นหน้ามันจริงได้จะเห็นทั้งหมดได้ต้องละลายก่อนนะต้องรอน้ำแข็งละลายใช่
ใช่ เดี๋ยว เราจะเอามัน
รอให้มันละลายก่อน
ไปละลายรอให้มันละลายนั่นแหละนะ
ใช่
นี่ดูมีสัตว์อะไรบ้างเนี่ยไหนดูดิ
มีสัตว์อะไรบ้างเต็มไปหมดเลย
โอ้ยเย็นมือมากเลย
จะมี
นี่น้องอิคคิวเย็นมือไหม นี่ของน้องอิคคิวนะ
มีหมูมีวัวมีปลาวาปลาฉลามวาฬน่ะ
อ๋อ มือเย็น
หลายก้อนมีสัตว์ต่างๆนะไงมีก้อนหินติดมาด้วยอะไรอย่างนี้
โอ้สวยมาก
ก้อนหิน สวยมากข้างใน
น้องคิวดูที่ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
เย็นมาก
หมู
หมู
อูด
<laughs> อูฐ
อูดหมูอุดอูด
นี่
เบื่อเลยอ่ะเบื่อเลยอ่ะ
เฮ้ยปูยังโดนแช่แข็งเลย
<laughs> ปูยักษ์ไงปู
เบื่อเลย
ปูยักษ์ปูยักษ์ดึกดำบรรพ์
ยักษ์ไง เฮ้ยปูยักษ์ดูดิ โดนแช่แข็งแล้ว
เบื่อเลยอ่ะ
เดี๋ ยวละลายเสร็จแล้วเอาไปกินเลยนะเอาไปตำกินนะ
เบื่อเลยอ่ะ
เพื่อนเลย
เบื่อ
นี่ก้อนนี้ก็เริ่มละลายแล้วเนี่ยของน้องอิคคิวเนี่ย
ใช่
เริ่มเล็กลงเรื่อยๆเล็กกว่าเพื่อนแล้วเนี่ย โอ้ยเย็นมากเลย
แต่อีกไม่นานคงละลายนะประเทศเราร้อน
เราจะรอมันละลายก่อน เพราะว่าตอนนี้ร้อนมาก
ใช่ เราก็เลยเอามา
มันละลายช้าเนี่ยเราก็เลยเอากระมังเนี่ยใส่น้ำแล้วก็เอามันมาละลายนะ
ละลายช้า ใช่
อุ้ยมีลอย
เฮ้ย
เอ้ย
มีตัวหนึ่งอะใกล้ออกแล้ว
อุ้ย อุ้ยมีลอย
เอาละลายก่อนละลายก่อน
ละลายก่อนจับมันละลาย
มี
อุ้ยน้ำเย็นมากเลย
ลอย
เฮ้ยมีเป็ดด้วย
นี่ เอ้ยนี่ก้อนหินละลายแล้ว
ออกมาสีชมพู
เอ้ยเป็ดออกแล้วเย้
อุ้ย
ตาย
ไหนๆพี่ดูหน่อย
ปลาสีชมพู
นี่เป็ดกาบกาบ
แขนวานติดนะ
นี่ ดู สามตัวนี้นะ
แขนวานติด
ยังไม่ออกมาเลย โอ้ยน้ำเย็นมากอุ้ยเหมือนเห็นตัวลอยๆอยู่ข้างใน
ตัวอะไรครับ
โอ้สองตัวเลย นี่
นี่
มีตัวอะไรบ้างเนี่ยไหนดูตัวแรกก่อนนะ
ยีราฟ
นี่ยีราฟ
เฮ้ย
ยีราฟคอยาว
หมาลายจะออกแล้ว
นี่
ยีราฟ หมาลายจะออกแล้วอุ้ย
เอาว่า
หมาลายก็ออกมาแล้วนี่หมาลาย
นี่มาลาย
ใช่
วางไว้ ตรงนี้อยู่กับเป็ด โอ้ยยืนไม่ได้
ติดทุกตัว น้ำแข็งมาอ้าวเฮ้ยไดโนเสาร์มาแล้ว
เอ้ยไดโนเสาร์มาแล้วโอ้ย <laughs> น้ำแข็งกระเด็น
เอ้ยคิวไหนไหน
ไหนให้แม่ดูดิให้แม่ดู
นี่ออก
น้ำแข็ง นี่ ตัวเย็นมากเลย
ออกลูก
เอ้ยไดโนเสาร์ตัวนี้อ้าวยังไม่ออกปะโถ
อ้าว
เอ้ยวานจะออกแล้ว
โอ้ เอ้ยเอ้ยหางติดหาง
หางติด <laughs> หางติด
หางติดน้ำแข็ง
ออกไม่ได้
อ่ะ
ทำไงดีเนี่ย
ร้อยแข็ง
เราให้ละลายก่อน
ร้อยหายเอาเลยละลายก่อน
นี่ดูดิ
ปลาลายตก
เอ้ย โอ้เดี๋ยวหางขาด รอละลายก่อน เอาละลายน้ำก่อน เอาไหนออกแล้วเอาไหนอุ้ย
อู้ไดโนเสาร์ออกมาอีกแล้วตัวนึง
ออกมาแล้วเย่
เรือ
ยังเลยเย
อ้ อกมาแล้ว
โอ้ยคิวน้องคิวดึงออกมาแล้วไหนพี่ดูหน่อยพี่ขอดูหน่อยนี่นะปลาวาฬใช่ไหมพี่โอ๊คตัวเนี้ย่
ใช ไม่ใช่ฉลามวาฬ
อ๋อฉลามวาฬนะ
ใช่
นี่ ตัวใหญ่มาก
นี่วาฬพิชฆาตจะออกมาไหม
รอมานานแล้วเนี่ยก็จะออกนะไอตัวเนี้ย
ตัวนี้ก็ยังไม่ออกมา
วางนี้ น้องคิวตัวไหนเนี่ย
รออะไรให้มันละลายก่อนเฮ้ยกิ้งก่าดึงออกไหมคิว
กิ้งก่าดึงไม่ออก
ดึงไม่ออก
โอ้ยน้ำเย็น
แล้ววาฬชมพูล่ะวาฬชมพู
วาฬสีชมพู โอ้น้ำแข็งเย็นมาก
ไม่ออก ไม่ได้คิว คิวครับออกไม่ได้อ่ะ มันออกไม่ได้
เอ้ยวัวจะออกแล้ว
หมูออกก่อนหมูออกก่อน
หมูกับวัวกำลังจะออกพร้อมกันให้เลยดูดิ
ใช่
เอาจุ่มน้ำไป
จุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่ม
เย็นมากเลย
เออเออเออ
เย็นขนาดนี้แต่ยังไม่ถึงจุดเยือกแข็ง
เออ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  ทำอะไรน้องคิวทำอะไรน้องคิวจะวานสีชมพูออกนะเนี่ยดูดิ พยายามมากไหนมาพี่ช่วยมา
เดี๋ยวแขนมันขาดเดี๋ยวแขนมันขาดเราต้องดึง
ค่อยๆดึง
อุ้ยมันแขนขาด
เอ้ยพอจุ่มน้ำไปจุ่มน้ำไปเดี๋ยว
มันดึงไม่ได้ ยังไม่เดี๋ยวแขนขาด
เดี๋ยวคีบขาด
เดี๋ยวคีบขาด
จุ่ม จุ่ม โอ้เย็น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 
เย็นเย็นเย็นน้ำเย็นมากตอนนี้
น้ำเย็นมาก
เอ้ยตัวนี้จะออกไหม
ทุกคนคุ้นเคยกับตัวนี้มาก ทุกคนคุ้นเคยกับตัวนี้มาก เขาคือไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์
ไม่ใช่ละไม่ใช่มันคือ ตัวเงินตัวทอง อยู่แถวบ้านใครๆก็เคยเห็น
เอาแล้ว
เออไม่อยู่
ฉลามหัวค้อน ไว้กับเพื่อน
โอ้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 เดี๋ยวน้ำแข็งตกโอ้ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่
ไอ้นี่ครับ
น้ำเย็นมาก
เฮ้ยแกะ
แบะ
แพะแพะแพะ
แบะแบะ
อุ้ยหมู
ออกเลย
อ๋อแพ้ออกแล้ว
โอ
เดี๋ยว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 ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแข็งตกลงนะ
แพะ แพะชน รับไป ไอ้แพะหล่น
<laughs> แพ้ร่วงเลย
นี่คือกุ้ง ว้าวจะหมดแล้ว
โอ้ยเหลือกี่ตัวเนี่ย
สัว
โอ้ยก็ยังไม่หลุดออกจากน้ำแข็ง
ละลายแล้วหลุดยังไม่ได้หลุดออกจากน้ำแข็งเลย
นี่ตัวนี้หลุดออกแล้ว
อ้าว
ปูออก
ปูหลุดแล้ว
มาพี่ทำให้ไหนพี่ดูหน่อย
บู
นี่ปู
จุ่มน้ำก่อนตัวนี้
นี่ปูตัวใหญ่มาก อันนี้นะเนี่ยเราก็ละลายน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ยมีตัวอะไรบ้างไหนน้องคิวดูดิ
ม้าแดง
ม้าแดง
มาสีแดงนะนี่ มาสีแดง มีตัวอะไรอีกตัวอะไรอีก
วัว
อันนี้แกะ อันนี้แกะนะ นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรครับ ควายนะ ไหน
ตัวอะไรตัวอะไรนี่ตัวอะไร
อันนี้ไดโนเสาร์นะเนี่ย
ไก่สอง
ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ไดโนเสาร์นะ
ไดโนเสาร์
นี่อะไรเนี่ยโอ้โหกุ้ง ตัวเบอเริ่มเลย กุ้ง ตัวอะไรอีกไหนดูดิ กิ้งก่ากิ้งก่า ปลาฉลาม
ปลาวาฬพิฆาต ปลาวาฬพิฆาต
โอ้โหปากเบี้ยวเลยดูดิ
วาฬพิฆาต
นี่วันนี้พี่แอร์น้องคิวแล้วก็พี่โอ๊คนะ
ใช่
มาชวนน้องคิวละลายสัตว์
ใช่
ซากสัตว์นะวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะไปละบ๊ายบาย
กดแชร์ บ๊ายบายเย้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องคิวสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย